สวัสดีครับ อุ้ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เอา
เครื่องเรา land กันที่ CHIANG MAI ในช่วงเช้าเราจึงไปรับประทานอาหารเช้ากันที่ร้าน เจ็ดโมง ร้าน เจ็ดโมงก็จะเน้นเป็นพวก breakfast และ brunch ก็จะมีสปาเกตตี้ ไข่กระทะ ไข่ข้น แดนเทวดาจะเป็น feel คล้ายๆคาเฟ่ มีร้านขายของที่ระลึก ขายเครื่องดื่ม ขายอาหาร ก็ยังมีมุมถ่ายรูปอีกมากมาย น่าจะถูกใจสำหรับสายที่ชอบถ่ายรูป
เป็นไม้พุ่มเล็กๆโลโก้ อันนี้ก็สวยนะ ถ่ายเปล่า ตาดา อาย
สวนสนแม่แตงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครมาแม่แตงต้องแวะมาถ่ายรูป
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสนนะคะ เต่งมาชนกันด้วยค่ะ
ไม่ชนค่ะ
อ๋อไม่ชนค่ะ กลับมา
โห ไม้ใกล้ไม้ใกล้ปล่อยไม้ใกล้
หลังจากที่เราแวะซื้อของพักเหนื่อยกันแล้ว เราก็เตรียมตัวกันขึ้นที่พักคืนนี้ของเรากัน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ขับรถที่ CHIANG MAI แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ขับรถขึ้นเขาก็คือตื่นเต้นมากๆ
ไม่ไม่เน้นกินกาแฟกินน้ำเปล่าน้ำเย็น เขาจะมีน้ำให้ไหมเนี่ย เขาน่าจะมีสายมาตรงนั้นแหละ
พื้นที่ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่การเกษตร ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะไม่พลุกพล่านมาก
ไม่เป็นไรเอ้ยกระทะแม่งไหม้เร็วมากเลยว่ะ
ไฟมันแรง
เออไฟแรงเกินอะ ยังไม่ ทันย่างอะไรเลย
ระวังหล่นนะคะ
ใช่ถ่ายตรงนี้หน่อยไหม
ลุกวันนี้นะคะ วันนี้ เวียดนามเวียดใจ
เนี่ยค่ะ
ว้าว โบกันคนละหนึ่ง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดต้นเกวนนะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็คือขอโทษด้วย วัดอินทราวาส ทาดา ก็คือที่นี่ถ่ายซีรีส์เรื่องกินกาสลองแล้วก็ล่าสุด อ่าหอมกลิ่นความรักนะคะ ว้าว เห็นภูเขาด้วย ว้าว
ยังไม่รู้
มื้อเช้าวันที่สามเราเริ่มต้นกันที่ร้านใต้ถุนบ้าน
ตำคือ
ให้มันให้มันแบบ
ตอนนี้กำลัง เดินไปประตูท่าแพนะคะ ถ่ายรูป tourist เวอร์ เดินไปค่ะ สี่ร้อยเมตร ตอนนี้อยู่ที่เอ่อเรียกว่า Think Park นะคะ เราเข้า ร้าน gift shop แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย ก็จะมีแบบว่า งาน art แล้วก็พวกเสื้อผ้าหมวกกระเป๋า แล้วก็พวงกุญแจของฝากใดๆ ก็คือน่ารักมาก
Take me back to the ground, 'cause girl, you look fine as hell. I'm not easily distracted.
ข้าวซอยหมูข้าวซอยไก่ ไส้อั่ว มันไม่ใช่คอหมูแบบ ร้านส้มตำ
มันคือมันคือ feel แบบเนื้อเนื้อ
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
Love is growing within me when I watch you plant a tree. Love is shining within me when I read your poetry. Keeps vibrating when I listen to your melody. Flows slowly inside my body. Here with you.
เราโชคดีมาช่วงวันที่มหาลัยจัดงาน สตรอเบอรี่อร่อยมาก
เพื่อนกินอะไรอ่ะโจ๊กเหรอ
เพื่อนพกน้ำจิ้มเข้า McDonald ด้วยนะคะ
กลับบ้านกันค่ะ
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองขอบคุณครับ Dear guests, this flight is B three four four six to Don Mueang Airport. Thank you.